คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Two Cheat นะครับ เติมเกม Cabal ราคาถูกนึกถึงร้าน Two Cheat นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR179 นะ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงดันเจี้ยนให้ดูนะครับ เป็นดันเจี้ยนนะ มันชื่อว่า illusion castle underworld นะครับนะเป็นดันเลเวล120 นะครับ เป็นดันที่ไว้ drop อาวุธ Lycan นั่นเองนะครับ เราไปดูกันก่อนว่าดันเจี้ยนเนี่ย drop อะไรบ้างนะครับ ก็ ชุด ต้องบอกว่าอาวุธเนี่ย drop เป็น ของขั้น G9 นะครับ ส่วนที่มันเขียนว่า ชุด mithril กับอาวุธ mithril เนี่ยจริงๆเมื่อก่อนมันจะมี quest หิน3สีนะ ที่ช่วย drop ได้ แต่ว่าตอนนี้มัน เหมือนใน mobile จะเอาออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมทำยังไงก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็จะมี drop อาวุธ Lycan นะครับ ที่เป็นอาวุธประจำ ดันเจี้ยนนี้เลยนะครับ ส่วนชุดเนี่ยก็เป็นชุด G9 นะเป็นชุด G9 ผ้าคลุมเลดนะครับ ก็คือผ้าคลุม G9 นั่นแหละนะ Amulet of Resist บวก2นะ Defensive Earring บวก3นะครับ มอเตอร์ไซค์ Blue แล้วก็ RW นะ ส่วน Lycan Core เนี่ย ไม่เคย drop เหมือนกัน แต่ว่า Lycan Core เนี่ยได้จากการย่อยอาวุธ Lycan นะครับ แล้วก็เจาะขาวนะ เจาะไฮเอ็ดแล้วก็พวก Mercenary Card นะครับ โอเค เดี๋ยวมันเป็นยังไงเนี่ย เราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เริ่มมานะครับ ดันเนี่ย2 ชั่วโมงนะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยคุยกับ โครงกระดูก แล้วก็กดตาม quest ไปเลยครับ เรา เอาแบบเร็วๆนะ เอาแบบวิ่งไปตีบอสอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่า quest สามสีทำ quest สามสีทำไม่ได้เนี่ยก็เหมือนมาหวดบอสอย่างเดียวจริงๆนะ บอสตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะ ไม่ค่อยมีความสามารถพิเศษอะไรมากนะครับ จะบอกแค่ว่ามันถึกเท่านั้นแหละนะ มันถึกนะ มันบอสปกติเลยนะครับ แล้วก็ตีๆไปเรื่อยๆนะ จบไปก็ ตีกล่องครับ แล้วก็ประตูจะเปิดนะ ตรงนี้เรา dash ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปตีไอ้ตรงหมอกเขียวๆอ่ะเราล็อกหมอกเขียวๆ เราตีหมอกเขียวๆได้นะครับ เราก็ตีหมอกเขียวๆให้แตกนะครับ หลังจากที่หมอกเขียวๆแตกแล้วเนี่ย ข้างหน้าจะมีบอสเกิดอีกตัวหนึ่ง ซึ่งบอสตัวนั้นเนี่ย มันเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ แค่มันถึกกว่า นะ แค่มันถึกกว่า ตีแรงกว่าแค่นั้นเลยนะครับ เนี่ยเราก็มายืนอยู่ ตรงแถวๆนี้เดี๋ยวบอสจะเกิดข้างหน้านะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะ จนบอสเกิด ฆ่าบอสเสร็จก็เก็บกล่องเหมือนเดิม มีแค่นี้เลยนะ mechanic มันไม่มีอะไรเลยนะครับ พวกนี้เนี่ย โอเค หลังจากตีบอสเสร็จนะครับ ก็แน่นอนครับ เรากดตาม quest มาเลยนะ ลงง่ายกว่าใน PC เยอะนะครับ เพราะว่าใน PC เนี่ยเราต้องเดินเองนะ มันไม่มี auto ตามอย่างนี้นะ ก็เรากดตาม quest มานะครับ ถ้าเราลงมาเพื่อที่จะหาของเนี่ย ก็ไม่ต้องเรียกออกนะครับ เราก็เรียกแค่บอสเลย เรียกบอสเลย แล้วก็ตีเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้อีกกล่องหนึ่งเหมือนกัน ตี ต้องบอกว่าดัน 120 เนี่ย กล่องได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมลองนับดูนะ เฮ้ย เกือบ10กล่องนะครับ ไม่รู้ว่า10กล่องหรือเปล่านะ ไม่รู้เมื่อกี้นับถูกนับผิดนะครับ เดี๋ยวถ้าใครนับได้เนี่ยว่ากี่กล่องก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ แต่ว่ากล่องเยอะนะ กล่องเยอะ ตีบอสอีกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ได้กล่องเหมือนกันนะ คือดันนี้เนี่ย ตีบอสตัวไหนได้กล่องตลอดเลยนะ ไม่มีบอสหลอกๆ ไม่มีบอสแบบตัว quest mini boss อะไรพวกนี้นะครับ นี่ยาวๆไปเลยนะครับ พวกนี้เนี่ยที่ผมไม่พูดอะไรเนี่ย คือมันไม่มี mechanic อะไรจริงๆนะ เดี๋ยวมันจะเริ่มมี mechanic เนี่ยตรงบอสตัวต่อไปเลยนะครับ ก็ตียับๆไปนะครับ จบแล้วก็เดิน quest ต่อนะ จบไปเดิน quest นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะมีให้เลือก 3 คำสั่งนะครับ เดี๋ยวทุกคนฟังไว้ให้ดีนะ คำสั่งแรกเนี่ยมันจะเป็นบอส warp นะครับ มันจะจับเรา warp นะ เวลาที่มันขึ้น warning นะครับ มันจับเรา warp ตัวที่2เนี่ยคำสั่งที่2เนี่ยจะเป็น heal นะครับ ถ้าเราตีมันไม่ทันเนี่ย มันจะ heal เด้งขึ้นมานะ อันที่3เนี่ยที่ผมเลือกไปเนี่ย คือบอสมันจะตีแรงมากๆนะครับ บอสมันจะตีแรงเลยแหละ ผมแนะนำนะสำหรับคนที่ของไม่ถึงหรือว่าตัวยังไม่ได้เก่งมากนะครับ ให้เลือกอันแรกนะ มัน warp เรานะครับ แต่เลือกมาเท่าเดิมนะ ส่วนถ้าใครของถึงแล้วนะครับ จะเลือกบอสตีแรงหรือเลือกบอส heal ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าของถึงแล้วมันก็จบง่ายนะ ผมก็เลือกไปงั้นแหละนะ โอเค บอสตัวนี้นะ mechanic มันมีเท่าที่ผมพูดมาเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อไปเนี่ยตรงนี้เนี่ย ถ้าใครไม่อยากเจอมอนลุมเยอะๆนะครับถ้าใครไม่อยากเจอมอนลุมเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำให้ตีกล่องครั้งเดียวแล้วยืนรอนะ ตีกล่องครั้งเดียวแล้วยืนรอเลยถ้าคุณตีกล่องหลายๆครั้งเนี่ย มอนนกเนี่ยมันจะเกิดหลายๆตัวนะครับมันจะเกิดเป็นฝูงเลยแหละ ตีกล่องครั้งเดียวอย่างนี้นะครับแล้วก็ยืนรอนะยืนรอจนกว่าประตูตรงนี้จะเปิด พอประตูเปิดนะครับเราก็แดดเข้าไปนะ ตรงนี้เนี่ยแดดเข้าไปเลยแล้วก็ตรงมาคุยกับ กรง เป็นกรงอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจว่า ได้อย่างกดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็จะมาตีบอสตรงกลางเห็นไหมว่าไม่โคตรโล่งนะครับถ้าเราตีกล่องมาเดียวเนี่ยอย่างโล่งเลยนะ ก็ combo ไปเลยนะครับถ้าของถึง บอสตัวนี้เนี่ยไม่มี mechanic อะไร นะไม่เหมือนกับบอสตัวตะกี้นะครับมี mechanic มากกว่าอีก เดี๋ยวจบบอสตัวนี้ไปเนี่ย ก็อีกตัวหนึ่งก็ไม่มี mechanic อะไรเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าร่างจริงมันอยู่แถวๆไหนนะ เราก็ dash มาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเจอ นั่นแหละกำแพงหินนะเราก็ตีกำแพงหินไปก่อน ตรงนี้จะปล่อย auto ก็ได้นะครับกำแพงมันก็ไม่ได้ถึกนะคนจริงนะ แต่ตอนที่ใครเลเวลน้อยๆหน่อยแล้วมาลงเนี่ยแล้วโอ้โหแรกๆนะครับ ตีดาบจะหักนะ ตรงนี้นะเปลี่ยนเป็น skill หมู่นะครับ dash ขึ้นมาตรงมุมตรงนี้นะครับให้ตีมอนตรงมุมตรงนี้นะ เนี่ยร่างจริงมันจะร่างจริงที่เรียกบอสเนี่ยมันจะอยู่แถวแถวนี้นะครับ พอเราตีมันตายเนี่ยบอสจะเกิดนะครับ เห็นไหมขึ้น warning แล้วบอสเกิดแล้วนะครับตัวแดงๆนะตรงกลาง โอเคมันนี่ mechanic อะไรนะครับผมก็จะตีให้ตายเลยนะ โอเคตรงนี้ก็ลุยไปต่อนะครับตาม quest ไปเรื่อยๆนะ ของก็เกลือนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย มันจะเจอ บอสนั่นแหละนะ เป็นบอสที่ ต้องบอกว่าเก่งนะเก่งๆนะครับมันจะมี skill หนึ่งที่ทะลุเกราะได้นะ ก็ต้องระวังนะ skill นั้นเนี่ย มันควรจะระวัง skill นั้นแค่ skill เดียวนี่แหละ นะครับส่วน skill อื่นเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ โอเคนะ เนี่ยบอสตัวนี้เลยนะครับไอ เมกาอะไรเนี่ย ระวัง skill ทะลุทะลวงมันอย่างเดียวนะครับเวลามาลงเนี่ยเปิดช่องแชทเอาไว้นะแล้วมันจะบอกว่ามันจะใช้ skill ทะลุทะลวงนะครับ ก็ถ้าเป็น skill พวกนั้นมาเนี่ย ก็พยายามกด skill ปีกก็ได้ครับมันจะช่วยกัน damage 1 hit นะหรือไม่ก็ใครมี skill แบบลด damage เยอะๆนะก็เอาเป็น skill นั้นก็ได้นะครับ จบไปนะครับ ต่อไปนะครับมันจะเจอกับงัวนะ หน้าตาเหมือนบอสแรกนะครับ เราเดทเข้ามาในสุดนะ ร่างจริงมันจะอยู่ในสุดไอ้3ตัวนี้แหละนะครับ เราก็ตีไปทุกตัวเลยก็ได้นะเปิด skill หมู่ตีไปเรื่อยๆถ้าเราตีร่างจริงตายนะครับกำแพงก็จะเปิดให้นะแล้วก็เราจะเจอกับไลแคนละ โอเคนะครับ ตายอย่างนี้นะก็ไป ไลแคนเนี่ย ไลแคนร่างแรกเนี่ย mechanic ของมันก็คือ ยิ่งมันอยู่ได้นานเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆมีแค่นี้เลยนะครับ ส่วน skill ใหญ่เนี่ยก็แรงเฉยๆนะครับไม่เหมือนกับร่าง2นะ ถ้าใคร buff ไม่พร้อมเนี่ยไม่ต้องตีกล่องนะครับ ถ้าเราไม่ตีกล่องอย่างนี้นะบอสจะยังไม่เกิดนะแต่ผมตีเลยแล้วกันนะครับ ล่าง2เนี่ย ล่าง2เนี่ยมันจะมีลดพลังโจมตีเรานะครับแล้วก็มีลดพลังป้องกันเราแล้วก็หลังจากที่มันลดพลังป้องกันเราเสร็จนะมันจะปล่อยท่าใหญ่นะครับ อีท่าใหญ่เนี่ยบอกตรงว่าแรงมากนะ ระวังนะครับท่าใหญ่ของมันเนี่ยทำเราร่วงได้นะครับ ระวังให้ดีนะ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ mechanic ยังเหมือนเดิมนะครับคือยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งตีแรงนะครับแค่นั้นเลยนะตัวอะไรแค่ตัวใหญ่ โอเคก็จบดันนะครับ จบดันนะเกลือนะไม่ได้ของไรแค่นด้วย เป็นยังไงบ้างนะครับดันเจี้ยนนะ120นะ จริงๆนะดันนี้นะเป็นดันที่เอาไว้หาอาวุธใส่ได้นะครับพอเป็นอาวุธ21นะ ถ้าเราบวกสัก8เนี่ย พลังโจมตีน่าจะสูงกว่าดาบเช่าที่ผมถืออยู่แล้วนะตอนนี้ดาบเช่าของผมใกล้จะหมดนะครับก็อย่างว่าเลยนะ เราสายหาของเองนะครับเราก็ต้องมาฟาร์มเองเหมือนกันนะครับถ้าจะให้ประหยัดงบที่สุด โอเคนะวันนี้มีเท่านี้นะครับ ก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะครับใครอยากจะสอบถามอะไรนะติดต่อทางเพจได้นะครับก็ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน